สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผม NANDORN นะครับสำหรับวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Escape the Backroom part ที่ สิบสาม อันนี้ด่านนี้นะครับบอกว่า lock the doors behind you นะครับ ให้ล็อกประตูนะเพราะมันจะมีไอ้ไอ้เวรมันจะมีไอ้เวรคนหนึ่งอ่ะไอ้ตัวหนึ่งอ่ะมันจะ มาทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะคือมัน กวนทีนเราอ่ะ เออโอเคผมต้องขึ้นไปห้องตรงนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดโอ้น้ำแดงอันนี้ไม่เก็บ อันนี้เป็นน้ำที่แบบเลวร้ายสุดๆนะครับตั้งแต่ไอ้ด่านตัวตลกนั่นแล้วนะเออ ตายเพราะ <laughs> เออนั่นแหละ ตายเพราะไอ้ตัวตลกเวรนั่นนะครับ โอเค โอเคแล้วก็อันนี้ผมจะล็อกนะทุกคนนี่ ล็อกไว้เลย แล้วก็ทำ โอเค ก็คือมันบอกให้เราล็อกนะครับทุกคนนะครับแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยไอ้คอมพิวเตอร์นี่ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันมีกี่เครื่อง นะครับคือเพราะว่าเหมือนมีระบบอะไรสักอย่างไม่รู้ผิดผิดพลาดอะไรไม่รู้ครับ alert system alert อะไรสักอย่าง นะครับผมบอกว่ามันจะไม่มานะ เสียงอะไรวะ เสียงผมเปิดประตูหรือว่าเสียงมันเปิดประตู โอเคบ้านหลังนี้เหมือนจะไม่มีใคร อา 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 โอ้โหเวนเฮ้ยผมต้องรีบวิ่งแล้วหา โอ้ยตัวเวนเนี้ย โอเคมันไม่น่ากลัวนะไอตัวเนี้ยมันไม่น่ากลัวแต่ว่ามันกวนทีนไอเวนเฮ้ยผมไม่เข้าแล้วบ้านที่มันมีแบบเอียดเอียดที่ผมไม่เข้าเลยไอเวน ผมพูดเลยผมไม่เข้าแล้ว บ้านหลังไหนมีเสียงเอียดอาร์ที่ผมไม่เข้าไปแล้ว เพราะยังไงมันก็ออกมาอยู่ดีใช่ไหมล่ะทุกคน มันออกมาอยู่ดีทุกคนเออ โอเคแล้วผมคิดว่าแต่ละบ้านน่าจะมี กรล็อกแบบนี้แล้วก็ห้องคอมแบบนี้นะครับ ให้เรามาทำ security อะไรไม่รู้ อ่าฮะ เก็บนี่มาด้วย หลอนหรือยังยังยังไม่หลอนขนาดนั้นแต่ต้องคอยดู ต้องคอยดูเฮ้ยลืมล็อกประตูไว้อยู่นี่วะ เออมีของอะไรให้ไหมเอ้ยห้องนี้ล็อกได้ไหม ห้องนี้ก็ล็อกได้อ่าล็อกไว้ก่อนครับเพื่อความปลอดภัย นะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าบ้านั่นมานะครับ โอ้เป็นตา เป็นตัวตายเวน โถก็นึกว่าจะน่ากลัว โอ้โหมีเอสอาร์ไม่เข้า โอเคประตูบ้าน ข้างล่างนี่ล็อกไม่ได้ เฮ้ย ตรงนี้ล็อกได้ ล็อกไว้ก่อนครับอืม เอเวนน่าจะหลอนแล้วล่ะโอเคดื่ม เสียงอะไร แมลงวันเหรอ โอ้ยบอกนะมีตัวเวนนั่นด้วยอะ แมลงวันหัวตูด โอเคล็อกประตูแล้วนะ โอเคเฮ้ยด่านนี้รู้สึกปลอดภัยว่ะทุกคนมีการล็อกประตูด้วย และตัวละครผีก็ไม่ไม่ใช่ตัวเดิมด้วย สุดยอดมากครับทุกคน ขอบคุณผู้พัฒนาที่ทำที่ทำผีพวกนี้ออกมานะเพราะมันกวนส้นตีนดีนะแล้วผมก็ ทำให้ผมไม่กลัวด้วยแล้วไอ้ข้างบนนี้ อาจจะเป็นไอ้แมลงตัวนั้นก็ได้ ผมไม่ชัวร์นะว่าไอ้ข้างบน ที่เป็นเสียงอยู่เนี่ย คือยังไงโอเคผมรีบขึ้นไปก่อนนะ ปึ๊บย่อก่อนย่อก่อน อ๋อตรงนี้ คือพ่นสเปรย์ได้เลยอันเนี้ย ล็อก อันนี้บ้านเนี้ย เฮ้ยประตูบ้านแบบนี้มันมักจะล็อกนะเออ มันมีคนน่ะดี อันเนี้ย เข้าได้แล้วก็ไม่มีคน แล้วทำไมโอ้โหที่อย่างนี้ไม่ให้ล็อก โอ้ไม่ ก็ อันนี้รูปใครเนี่ย รูปใครไม่รู้อ่ะ โอ้ my god มีหนังสือด้วยตรงเนี้ย โอ้นี่เปิดได้โอ้ออกมาข้างนอกอีกฝั่งหนึ่ง อ๋อ มีประตูให้ล็อกไหม เฮ้ยมีสเปรย์ สเปรย์ถ้าผมจำไม่ผิดนะสเปรย์นี้ฉีดแล้วน่าจะได้ก้อนเนื้อมานะครับคือไอ้ก้อนเนื้อน่ะทุกคนจำได้ไหม part ที่ เมื่อ part ที่ห้าทุกคนจำได้ไหม เออนั่นแหละ ก้อนเนื้อนั่นแหละ ก้อนเนื้อแห่งการตอบแทนนั่นน่ะ เฮ้ยโอ้โหตรงนี้ซ่อนได้เหรอ เจ๋ง เจอที่ซ่อนอีกแล้วไอ้เวน มีคอมไหมไม่มีคอมแฮะทำไมบ้านแบบนี้มันถึงไม่มาเช็ควะ เช็คแต่บ้านอะไรก็ไม่รู้อะ เสียงเสียงใครเดินเสียงใครเดิน ล็อกก่อนเสียงใครเดินวะ โอ้เราล่องหน เสียงมันมีใครเดินไม่รู้อะ ไม่ก่อนที่ไอ้ตัวเวนตึงๆนี่จะมา เหมือนมีเสียงคนเดินมา ก็ไม่มีนะ ไม่มีนี่ โอเค ไม่มี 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 ล็อกอีกแล้ว เฮ้ย พุ่มไม้ แสดงว่าเราซ่อนได้ดิ ฮัลโหล มีใครอยู่ข้างใน เฮ้ย แต่ว่าเหมือนมันจะล็อกได้ เข้าห้องนี้เลย ล็อกประตูไว้ด้วย เวรล็อกไม่ทันอ่ะประตูอ่ะ ผมต้องรีบทำอะไรสักอย่างอ่ะ เฮ้ย ลูกกระตายที่มันเห็นผมมันจะเกิดอะไรขึ้นวะ ว้าอ้า ว้ายโอ้ยฉี่เบนเอ้ยเฮ้ยด่านนี้น่าจะง่ายอยู่นะด่านนี้เล่นดึมดี ง่ายอยู่ ดูมันดีดูมันทำโอ้ดูมันทำ เฮ้ยไปได้แล้ว อ๋อเรียบร้อยผมตามมันติดบักเหรอ ไม่จริง อ้าวเรียบร้อยมันติดบั๊กอะเฮ้ยอะไรอะมีทางขึ้นข้างบนตรงนี้ด้วย โอ้โหมีซอก โอ้ เฮ้ยถ้าติดบั๊กตรงนี้จะดีมากนะ เฮ้ยอะไรอะ Come me come to me come to me เฮ้ยมันไม่ติดบั๊กว่ะ มันเดินหนีแล้วแล้วนี่อะไรอ่ะ เออมันล็อก โอเคตรงที่มัน error คือ โอเคเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกสองจุดนี่หว่าโอเคผมอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมโอเคผมต้องเดิน กลับไป บ้านหลังนี้เหรอ ว้าย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ my god ไอเวนเอ้ยผมอยู่ฝั่งนี้ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านตรงที่มันเป็นรูป รูปเลขหนึ่งโอเค ผมต้องลงไป ข้างล่าง โอเค ก็คือผมอยู่ตรงนี้ อันนี้คือบ้านเลขหนึ่ง อุ้ย ลงมาข้าง อุ้ยอุ้ย ล็อก ล็อกแล้ว ล็อกแล้ว อ้ามาไม่ได้เลย ไหนคอมวะ ผมมาผิดห้องเหรอ เฮ้ย มันยังอยู่อยู่เลย โอ้ยังอยู่อยู่อีก เฮ้ย เจอ เจอน้ำ โอเค ดื่มดื่มกิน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  My God มันเดินขึ้นมาแล้วเหรอ มันเดินขึ้นมาแล้วอ่ะ เฮ้ย อยู่หน้าอยู่หน้าของผม เฮ้ย เหมือนผมต้องย่ออ่ะ ไม่ให้มันเห็นอ่ะ หรือมันมองไม่เห็นวะ มันจะตาบอดก็ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เห็นเหรอ เฮ้ย ไปแฉลงเอาหนีไปไกลดิ ไปไกล ว้าย ฮ่า วาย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  ล็อกล็อกล็อกเฮ้ยเฮ้ยเวน โอ้ย ไอ้เวนเฮ้ยตัวเวนนี่มันอะไรวะ โอ้ มาหาคอมอยู่เนี่ย Oh my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เปิดประตู ว้าว ไม่ขึ้นรอบนี้ผมไม่ขึ้นไปข้างบนแล้ว โอ้โหเดินกระโดดเร็วมันวะ อะไรอะไรอะไรไม่มีอะไรอย่าอย่าเอออย่าเออ เฮ้ยมันเดินมาแล้ว แต่ว่าประตูล็อกนะน้องเปิดไม่ได้หรอกน้องโทษทีพอดีล็อกไปแล้วอะ เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย เข้ามาไม่ได้หรอกกูไอ้โง่เห็นไอ้โง่นั่นไหม ทุกคนเห็นไอ้โง่นั่นไหมมันยืนอยู่ เฮ้ยมันยืนบ้าอะไรของมันวะ เดินต่อดิ เอ้ยไม่เดินต่อ ต้องดื่มน้ำดื่มน้ำ <laughs> ต้องดื่มน้ำซะหน่อยแล้ว โอเค กินนี่ด้วยนี่ นี่ อ้างกินอ้างมันครับ อะไรอ่ะมันบั๊กเหรอ อะ เออ ห้องคอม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  มีที่ล็อกประตู นี่ก็ล็อกได้ก็ล็อกไปเลยสิครับ เรียบร้อย วู้ สบายชิวๆไม่ต้องเกรงกลัว ฮ่าฮ่า แก้ไข แบบไม่เกรงใจผีฮ่าฮ่า นี่เรียบร้อยอีกบ้านหลังหนึ่งทุกคน แต่ผมไม่แน่ใจว่ามัน อยู่ห้องไหนอะดิ โอ้ย เวรนี้มันอยู่หน้าห้องเลย นี่หน้ามันเหรอ หน้าอย่างนี้ยังมีการมาไล่ล่าเราอีกเหรอ เว้ยเบนเอ้ย ล็อกก่อนเลย แล้วก็มาดูกัน ว่าห้องนี้มันมีอะไร ห้องอะไรเนี่ย เข้าไม่ได้ด้วย โอ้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 แย่แล้วแย่แล้วต้องกินช็อกโกแลต ช็อกโกแลตต้องกินต้องกินต้องกิน โอ้ตู้ก็ไม่ให้ซ่อนอีกอะไรวะ ไม่เข้าใจ ตู้ก็ไม่ให้ซ่อน แล้วอย่างนี้จะทำไง ช็อกโกแลต เฮ้ยแล้วห้องนั้นมีอะไรวะจะมีอาหารก็ได้นะโอ้ยเข้ามาไม่ได้วาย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  วายเข้ามาไม่ได้วาย วายผีโง่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ดูหน้ามันดิ เฮ้ยหน้ากูสตีนจริงๆด้วย โอ้โห โอ้ my god ไม่น่าเกิดมาเลยนะ โอ้ยไอเวนผมกำลังจะปลดล็อกอยู่เลยเวน อ้า my god ผีเวนเอ้ยหน้ากวนทีเล่งจะมาเก่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุดจุดจุดล็อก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  มาทำไม เฮ้ยปิดปิดประตูปิดประตู มันยืนมองโง่อะไรของมันวะห้องน้ำก็เข้าได้ โอเคมันเดินไปตรงนั้น ไปแล้วนะ บ๊ายบาย โอเคเฮ้ยยังเหลือกระป๋องอยู่เลยเหลือกระป๋องอยู่ ดื่มกระป๋อง อะไรอะไรอะไร หลอนไงหลอน อันนี้เขาเรียกหลอนนะเนี่ย เฮ้ยหลอนนะเนี่ยแบบนี้หลอน โอเคคอมอยู่ตรงนั้นน่ะ ผมเห็นแล้ว นี่ไง โอ้โห ต้องย่องเข้าไปเหรอ โอเค เอ้ยเดินแล้วโอเคขึ้นบันไดไปแล้ว ในระหว่างที่มันเช็คห้อง มันเดินมันมันเดินไปเช็คห้องอีกห้องห้องหนึ่งอยู่ ไปแล้วทำไมไม่ไปล่ะไอ้เวนอ่ะอืม ไอ้ไก่ เอ้าได้แล้ว เอ้าถึงแม้ว่าผมจะตายแต่ผมก็ได้แล้วครับโอเค เฮ้ยขอบคุณมากเลยเกมเกมดีทุกคนเกมดี เกมดีนี่แหละเกมดีอะไร make make เดี๋ยวนะ make เอ็ม อี จี อ๋อไอไอห้องแลบที่เราไปเจอ part สองอ่ะมันก็เป็น เอ็ม อี จี เหมือนกันไงทุกคนจำได้ไหม ไอวิน มันมามา เฮ้ยอะไรวะมาตรงนี้ เฮ้ยไปจริงเหรอ แล้วนี่เป็นอะไรเป็นสีแดงเนี่ย ทำไมมีไฟเป็นสีแดงคืออะไรอ่ะอ๋อนี่คือเราปลอดภัยแล้วใช่ไหม น่าจะปลอดภัยแล้วอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อไม่มีอะไรโอเค ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้อะไรเนี่ย ด่านอะไรอีกเนี่ย ด่านอะไรเนี่ย เอ้ย โอ้ยเวนเลย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ผมไม่กลับ ถ้าผมกลับไปตรงเนี้ย มันคืออะไรถ้าผมกลับไปตรงเนี้ย ก็คือกลับไปที่เดิมที่บ้านเลยใช่ไหม อ๋อ กลับมาที่บ้านนี้เหมือนเดิม โอเค โอเค เหมือนเรา เข้าไปในห้องแลบอะไรสักอย่างเนี่ย ตรงเนี้ย ห้องแลบอะไรไม่รู้อะ โอ้ ห้องแลบอะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ย โอ้ย มีเครื่องอัดเสียง มีชะแลง
Knowing how to deal with emergencies can greatly reduce the risk of an accidental contamination event.
อะไรวะเนี่ย That thing has an อะไรอะ
Whenever you enter the laboratory, be sure to locate the emergency safety shower, as it may have been moved to a different area.
administer card that can get us anyway
In the event of an accidental contamination,
hide here อ๋อ ให้รีดในตู้
instruct the affected person to stand in the middle of the emergency platform on top of the footprints.
โอเค เหมือน มีสอนแฮะ
The platform should automatically close to ensure everyone's safety.
โอเค
Next, make sure the filtering unit contains four full bottles of concentrate. If some of the bottles are only partially filled or missing,
โอเค
place a new bottle in its spot. You'll know that the unit is ready when all four lights are green. Now you can push the emergency shower forward until it's locked in place and can't be moved anymore.
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
At this point, you can rotate the handle on the shower to activate it. The platform should remain closed and will automatically open up when the process is complete. Manually opening the platform can cause harm to the affected person or others in the laboratory.
เอ้ย
Please make sure to clean the equipment and replace all the materials before leaving.
โอ้ อะไรอ่ะ แล้วอันนี้คือ คืออะไรสักอย่างครับ คือเหมือนเอาขวดอะไรไม่รู้มาใส่ตรงนี้ครับ แล้วก็ให้เป็นสีเขียวหมดเลย คืออะไรอ่ะ โอ้โห อ้าว ทำไมเป็นเงี้ย อ๋อ นี่เหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ผมเอากลับไปที่เดิมไหม กลับไปที่เดิม กลับไปที่เดิมเนี่ย นี่เหมือนผมได้อะไรไม่รู้มาเนี่ย เนี่ยผมได้ขวดเวนอะไรไม่รู้มาทุกคน เนี่ย มาใส่ตรงนี้ โอเค ให้ครบเท่าไหร่เนี่ย ให้ครบสี่ เหลืออีกสาม โอ้ ไป เอาเข้ามาได้ด้วยเหรอ อ๋อ มัน has admit นี่ว่า มัน has administer โห แล้วไฟฉายอะไรผมหายไปหมดเลยอะ มีน้ำดื่มไม่มีอะไรเลย อ๋อ นี่ไงมันเซฟให้ด้วย แล้ว cross bar เนี่ย bar เนี่ยมันทำอะไร ฮะ Escape level เก้า อะไรวะ โอ้ผมเจอ exit อะไรวะ เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้เดี๋ยวเราไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมนะสำหรับเกม Escape the Backroom นะครับผมเดี๋ยวเราก็มาต่อกันใน part ต่อไปนะครับผมคลิปนี้ก็ พอแล้วนะครับอืมอาจจะไม่เล่นต่อแล้วไม่ใช่แล้วครับจะเล่นต่ออีกแล้วนะครับโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะผมนะก็ เจอกันใหม่กับไอ้หน้ากวนส้นตีนนี่นะครับใน part ต่อไป สวัสดีครับ